สูตรน้ำยาป่าเนื้อปลาแน่นๆ ข้นๆ ตีนไก่เน้นๆ ครับ สูตรนี้อร่อยเข้มข้นถึงเครื่องแน่นอนครับผม เริ่มด้วยหม้อเบอร์ 40 ตั้งน้ำ 5 ลิตรให้เดือด กระเทียมไทย 500 กรัม หอมแดง 700 กรัมลงไปครับ ข่าสดหั่นเป็นแว่น 300 กรัม ตะไคร้ซอย 300 กรัม ตำลงไปครับ พริกแห้งใช้ทั้งสองแบบ พริกใหญ่แดงแห้ง 50 กรัม พริกขี้หนูแดงแห้ง 25 กรัม ใบมะกรูดฉีกทั้งหมด 25 กรัมลงไป ทั้งหมดทั้งมวลลงไปต้มกับน้ำ 5 ลิตร หลังจากเดือดจับเวลา 15-20 นาที จากนั้นนำขึ้นมาปั่นได้เลยครับ เราจะปั่นทั้งหมดพอละเอียดนะครับ ไม่ต้องละเอียดจัดเหมือนทำน้ำยากะทิ ให้มีความเป็นเครื่องสมุนไพรคงอยู่บ้าง จะได้สมกับความเป็นแกงป่าครับผม ก่อนจะไปดูกันต่อ พี่สีฝากติดตามช่องพี่สีเรือนด้วยนะครับ มีทุกๆ แพลตฟอร์มเลยครับผม เสิร์ชหาได้เลย และก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์ไปครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนครับ หลังจากปั่นทั้งหมดทั้งมวลพอหยาบเรียบร้อยแล้วลงหม้อเบอร์ 45 ได้เลยครับ จากนั้นกระชายซอย 600 กรัมครับ เตรียมนำมาปั่นกับน้ำ 2 ลิตร น้ำเปล่าทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นในคลิปนี้ในสูตรนี้ใช้ทั้งหมด 14-15 ลิตรนะครับ ปั่นกระชายซอยลงหม้อเบอร์ 45 ตามสูตรได้เลยครับ จากนั้นเนื้อปลาช่อนต้มแกะเอาเฉพาะเนื้อไม่เอาหนังและก้าง เฉพาะเนื้อปลา 1,200 กรัมมาปั่นกับน้ำเปล่า 2 ลิตรเช่นเดียวกัน ปั่นให้แตกละเอียดสักนิดนึงนะครับ ใครไม่เข้าใจวิธีการปั่นให้ย้อนไปดูสูตรด้านล่างนะครับ พี่สีบอกสูตรการนำเนื้อปลาช่อนต้มแกะมาปั่นกับน้ำเปล่าและใส่ถุงแช่ฟรีซไว้แล้วครับ สามารถไปต่อยอดทำได้หลายเมนู น้ำยาป่า น้ำยากะทิ แกงส้ม จากนั้นปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาใช้ยี่ห้อทิพรสนะครับ 900 กรัม เกลือลงไป 100 กรัม ผงปรุงรสสัก 100 กรัมครับ ผงนัว 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ชอบตัดทิ้งนะครับ และก็น้ำปลาร้าเพิ่มความหอมขาดไม่ได้เลยครับ แบบในคลิปเลย 2 ขวด รสชาติจะมีความเค็มหอมและเผ็ดนะครับ ถ้าใครอยากได้เผ็ดเพิ่มกว่านี้ก็ปั่นพริกแห้งตามลงไปได้ครับผม ในคลิปที่ดูเมื่อต้นคลิปสักครู่นี้ พี่สีทำน้ำยาไว้ก่อนนะครับ ผ่านมาอีก 1 วันค่อยนำมาอุ่นและเติมน้ำเพิ่มลงไปขยายสูตรได้ครับ ตะไคร้นำมาหั่นเป็นท่อนยาวและทุบประมาณ 100 กรัม ใบมะกรูดตามความชอบเพิ่มความหอมครับ กระชายเป็นหัวนำมาทุบประมาณ 100-150 กรัม น้ำอย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลทั้งสูตรใช้ 15 ลิตรครับผม สามารถขยายเติมเพิ่มรสตามความชอบได้นะครับ ตีนไก่นำไปตุ๋น 1 ชั่วโมงแบบเปื่อยๆ เลยครับ ตีนไก่สด 7 กิโลกรัม เราจะได้แกงป่าเกือบเต็มหม้อเบอร์ 45 แบบในคลิปเลยครับ เนื้อปลาหยิบหรือลูกชิ้นปลาล้างและลวกประมาณ 2-3 โล เพิ่มเติมตามความชอบได้ เลือดเป็ดประมาณ 5-7 ก้อน เพิ่มรสตามความชอบได้ กินกับขนมจีนอร่อยมากๆ เลยครับผม และที่ขาดไม่ได้อย่างสุดท้ายคือต้นหอมหั่นยาวใส่ลงไปครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับเมนูขนมจีนน้ำยาป่า เอนจอยครับผม